เชิญท่านสสอิสระสมชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายอิสระสมชัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผม มีเรื่องที่จะมาปรึกษาหารือท่านประธานกรณีที่กระผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ที่ในจังหวัดอุบลราชธานีครับที่บ้านหนองไผ่หมู่ที่3ตำบลดอนจิก นะครับจำนวน100กว่าราย และแห่งที่2คือที่บ้านโนนสุขหมู่ที่8ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหารท่านประธานครับราษฎรทั้งสองหมู่บ้านนี้ได้มาร้องเรียนต่อกระผมว่า ได้ไปยื่นขอออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินคือที่ทำนาโดยเฉพาะที่บ้านหนองไผ่นั้นที่ทำนาเขานั้นเป็นที่ทำนาในเขตชลประทาน โดยอาศัยน้ำจากเขื่อนสิรินธรนะครับทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2005 ทำมาโดยตลอดแล้วครับหลังจากสร้างเขื่อนก็ได้อาศัยน้ำจากเขื่อนนี้ทำกิน และเมื่อไปขอออกโฉนดที่ดินเจ้าหน้าที่ที่ดินไปทำการรังวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วบางแห่งปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 นะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ทำการออกโฉนดให้เขาเลย โดยเจ้าหน้าที่เพียงแต่อ้างว่าให้เก็บไว้ที่นั่นแหละไม่มีใครมาเอาไปหรอกว่าอย่างนี้ครับราษฎรเขาต้องการอย่างได้เอกสารสิทธิ์สำหรับจะไปใช้นะครับในการขอสินเชื่อต่างๆเพื่อมาทำการเกษตรส่วนที่บ้านโนนสุขนั้นครับก็เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับทั้งเป็นที่ทำกินแล้วก็เป็นที่ อยู่อาศัยท่านประธานครับเจ้าหน้าที่ที่ดินก็ไปทำการรังวัดเช่นเดียวกันจำนวน100 กว่าราย ส่วนที่อยู่อาศัยนั้นบางแห่งก็ออกโฉนดให้เขาแล้วแต่บางแห่งก็ออกไม่ได้โดยอ้างว่าเป็นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์บ้างเป็นที่หลวงบ้างทั้งที่ในทะเบียน ที่สำคัญในทะเบียนที่หลวงหรือว่าที่ทำเลเลี้ยงสัตว์นั้นไม่ปรากฏว่ามีในทะเบียนแต่ประการใด จนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินได้ไปทำการรังวัดให้เขาทุกรายแล้วแต่ก็ไม่สามารถจะออกโฉนดให้เขาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จึงได้มาร้องเรียนต่อกระผมว่าขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ให้เขาต่อไปด้วยเขาเดือดร้อนมากครับท่านประธานครับขอบคุณครับท่านประธานครับ